กลุ่มงานฉาบผิวบาง หรือสกิมโค้ทมีให้เลือก 3 สีคือ ดิ่งเหลือง เนื้อปูนสีขาว ดิ่งเทา เนื้อปูนสีเทา ดิ่งฟ้า เนื้อปูนสีเทาอ่อน ปูนฉาบสกิมโค้ทสีเทาอ่อนตาลูกดิ่ง CP015/K หรือดิ่งฟ้า สามารถฉาบได้ทั้งบนผนังปูนเปลือย และผนังที่ทาสีรองพื้นแล้ว มีคุณสมบัติ สำหรับผนังที่ต้องการการแก้ไขปัญหาผนังที่มีเม็ดทรายหยาบ ไม่เรียบเป็นคลื่น รอยตามด รอยแตกลายงาเล็ก มีมวลผสมที่คัดเฉพาะหลายชนิด มีสารช่วยการยึดเกาะชนิดพิเศษ สามารถฉาบบางแบบครั้งเดียว one coat ฉาบที่ความหนา 1-2 มิลลิเมตร ฉาบรอบเดียว ปิดรอย 100% โดยเราจะเห็นผลหลังจากการใช้งานแล้วว่า ผนังหลังฉาบแค่ครั้งเดียว ก็สามารถปิดกลบทุกรอยหยาบได้หมด หลังฉาบได้ผิวหน้าปูนที่แกร่ง แต่ยังคงขัดง่าย ไม่เปลืองแรง คุ้มค่าได้เนื้องานปริมาณมาก สามารถใช้ได้กับผนังเปลือย ผนังพรีแคส ผนังผิวคอนกรีต ผนังเทอร์นอลฟอร์ม สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ขั้นตอนการใช้งาน 1. เตรียมอุปกรณ์สำหรับใช้งานให้พร้อม 2. เตรียมพื้นผิวด้วยการใช้แปรงตีน้ำหรือไม้กวาดทำความสะอาด ปาดเศษผงและทำความสะอาดคราบสกปรกหรือน้ำมันที่ติดผนังออกให้หมด รอให้ผนังหมาดแห้งแล้วจึงลงมือฉาบ 3. การผสมปูนให้ทำการผสมครั้งละ 1 กระป๋องปูน ให้ดูความข้นเหลวตามความเหมาะสม ผสมในอัตราส่วนปูน 1 กิโลกรัมต่อน้ำ 500-525 กรัม ผสมโดยใช้เกรียงใบโพกวนปูนก่อน หลังจากนั้นใช้สว่านไฟฟ้าปั่นให้เนื้อเป็นครีมไม่มีเม็ด จึงนำไปฉาบได้ 4. การฉาบปูนให้ใช้เกรียงเหล็กฉาบรีดบางก่อน ให้ได้ความหนาที่ต้องการประมาณ 1-2 มิลลิเมตร เมื่อปูนบริเวณรอยต่อของแนวเกรียงเริ่มหมาดแห้ง จึงทำการฉาบอีกครั้ง ปรับความเรียบร้อยโดยใช้เกรียงเหล็กปาดหน้าซ้ำเพื่อให้ได้ระนาบเดียวกันตามความต้องการ ควรทิ้งให้ปูนแห้งประมาณ 4-6 ชั่วโมง จากนั้นจึงขัดแต่งด้วยกระดาษทรายเบอร์ 100-200 ตามต้องการ และใช้ฟองน้ำชุบน้ำพอหมาดทำความสะอาดฝุ่นแล้วทิ้งไว้ให้แห้งสนิทอย่างน้อย 1-2 วัน แล้วจึงทำตามมาตรฐานก่อนการทาสี ข้อควรระวัง 1. ควรใช้ปูนที่ผสมแล้วให้หมดภายใน 40-60 นาที 2. การเก็บรักษาปูนที่ถูกวิธี เก็บปูนให้ห่างจากพื้นเพื่อป้องกันความชื้น ควรคลุมด้วยผ้าใบให้มิดชิด เพื่อป้องกันความชื้นจากฝน